การนอนหลับได้รับการยกย่อง ว่าเป็นของขวัญที่ดีงามที่สุดจากพระเจ้า การวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่า 65% ของคนประสบปัญหาการนอนหลับ คนจำนวนมากประสบปัญหานอนไม่หลับ การนอนหลับที่มีคุณภาพกลายเป็นความหรูหราที่แท้จริง นานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่ม คุณเคยคิดถึงผลเสียที่เกิดจากการนอนไม่หลับหรือไม่ การนอนหลับที่ไม่ดีทำร้ายร่างกายหลายทาง 1. นอนหลับไม่ดีทำให้แก่ก่อนวัย การนอนหลับไม่เพียงพอ ฝันบ่อย หลับไม่สนิท หลับไม่ลึก ส่งผลต่อการหลั่งของฮอร์โมน และสูญเสียคอลลาเจนก่อนวัย ซึ่งจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น และเป็นโรคอ้วนต่อมา ทำให้กล้ามเนื้อผิวพรรณสูญเสียความยืดหยุ่นเต่งตึง และอาจเกิดภาวะซึมเศร้า 2. การนอนหลับไม่ดี ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตทางอารมณ์ อารมณ์ดีหรือไม่ดีของเรา ส่งผลทางตรงต่อการนอนหลับ การศึกษาแสดงให้เห็นว่า 48.2% ของคนที่นอนไม่หลับในคืนก่อน จะอารมณ์เสียกับบุคคลที่เราพบในวันถัดไป แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีแนวโน้มที่จะอารมณ์เสียกับสมาชิกในครอบครัวด้วย 3. การนอนหลับไม่ดีทำให้สูญเสียโชคลาภ การวิจัยแสดงให้เห็นว่า พนักงาน 37.8% ทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพในระหว่างวัน เนื่องจากการอดนอน ส่งผลให้สูญเสียอาชีพโดยเฉลี่ยต่อคน 16,060 บาทต่อเดือน เนื่องจากการนอนไม่หลับ 4. การนอนหลับไม่ดีทำให้รู้สึกไม่ดีต่อการนอนทำให้มีปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น นอกเหนือจากรูปแบบการนอนที่ไม่ดี ผู้คนจำนวนมากไม่พึงพอใจต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์เครื่องนอน การสำรวจแสดงให้เห็นว่า 63.1% ของคนยังคงนอนอยู่บนที่นอนที่มีคุณภาพต่ำ และกว่า 70% กล่าวว่า พวกเขาไม่เคยทำความสะอาดที่นอนเลย เป็นเพราะความยุ่งยากทำให้พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ คุณยังคงทุกข์ทรมานจากการนอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิทหรือไม่ ข้อมูลณเดือนกันยายน 2555 รายได้ของอุตสาหกรรมการนอนในประเทศจีนสูงถึง 120 พันล้านหยวน และรักษาการเติบโตอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง อุตสาหกรรมเครื่องนอนได้เติบโตขึ้นเป็นตลาดที่กว้างใหญ่และครอบคลุมทั่วโลก กลายเป็นจุดการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบใหม่ในด้านการบริโภคเพื่อสุขภาพ Canai พัฒนาการลงทุนในอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ด้วยความแข็งแกร่งของ R&D ที่ยอดเยี่ยม และการรวมข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ชาญฉลาด และวิธีการทางเทคโนโลยีอื่นๆ Canai ได้แก้ปัญหาการนอนหลับสำหรับทุกท่านแล้ว ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้คนเพิ่มการรับรู้ถึงความสำคัญของคุณภาพการนอนหลับ แต่ยังช่วยให้คนจำนวนมาก สามารถมีการนอนหลับที่ดีเพื่อสุขภาพที่ดี ผลิตภัณฑ์เพื่อการนอนหลับ การปฏิวัติใหม่ ที่นอนเพื่อสุขภาพ Canai HE&ME เทคโนโลยี 6 แกนนำ นำคุณเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการนอนหลับที่ดีต่อสุขภาพ ผ้าสองด้านสามารถปรับอุณหภูมิอย่างชาญฉลาด เพื่อปรับให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล เทคโนโลยีการบำบัดด้วยศักยภาพเชิงลบในการปฏิวัติ และการประยุกต์เข้ากับเจอร์เมเนียม สามารถปรับจุลภาคของมนุษย์ และช่วยให้คุณนอนหลับได้เร็วขึ้น และลึกขึ้น สามารถฟื้นฟูร่างกาย และปรับการมองเห็นให้ดียิ่งขึ้น ไม่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เหมาะสำหรับทุกวัยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ กำจัดไรฝุ่นและแบคทีเรียในตัวด้วยอัตโนมัติ ดูดซับความชื้น ระบายความร้อน ให้คุณมีสภาพแวดล้อมที่ดีต่อการนอน สุขภาพที่ดีและความสะดวกสบายได้ถูกสร้างเพื่อคุณแล้ว นำเข้าจากญี่ปุ่น 100% และผ่านการรับรองคุณภาพ การออกแบบที่เรียบง่าย พร้อมประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม เพลิดเพลินไปกับสิทธิประโยชน์ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ และการนอนหลับเหมือนเด็กทารก คุณอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หรู หรือขับรถหรู ไหนจะสำคัญกว่าการมีที่นอน ที่ทำให้คุณหลับสบายและดีต่อสุขภาพ ร่ำรวยด้วยเงินทองโชคลาภไหนจะสู้มีคนนอนอยู่ข้างคุณอย่างมีความสุข และบอกคุณว่าอรุณสวัสดิ์ทุกเช้า บ้านที่ดีไม่สามารถดำรงอยู่ได้ หากปราศจากความรักและสุขภาพที่แข็งแรง เลือกที่นอน Canai HE&ME เพื่อสุขภาพของคุณ และครอบครัวที่คุณรัก นอนหลับอย่างสบายนำความรักกลับบ้าน ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตที่มีคุณค่า และเปล่งประกายด้วยความสุข